สบายดีปะลงุงสบายดีทุกเมืองทุกบอนพ่อๆพกับสองน้องอ้อนเคยเก,ก่าปะลงุงมื่อนี้เขามาป่าเวิร์นมาหายัางเด็กปะลุงมื่อนี้มาอันข้าเจ้ามาอันเลี้ยงหอปะลุงไปแบบแบบว่าเป็นประเพณีแบบเคทคูปี้แบบปะลงุงเลี้ยงหอล้างบ้านมากับเอ,อื้อยเมื่อนี้ปะลงุงเสียงกับเปลี่ยนเนี่ยปะลุงเสียงแหบเดี๋ยวไปเบิง่งนกันเลยปะลงุงผัวน้องอ้อนกับบุเคยมาห้ากามาครัง้งแร็กพระแต่เกิดมา คนกะลาอยู่พุงขอเขาเจ้าอยู่ในบดเฮาหักมาพุงเด็ดพุงหอเอ๋ยกำลังเอาไก่ไปโฮมหอฝืนเอาไก่มาเป็นจุจุและสามโตละกะลาอุ่น เสียงบุรีว่ากัะได้ว่าเสียงเอีะโ้ยงยยยยย่ยยนยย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 อยยยเยยยยคนทยายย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 ยอยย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 ย็ยยย็ เดี๋ยวเป็นหอลงลยอยู่ในป่าที่เปินแบบแบบเ็ดคูปี้ปรปลงเลี้ยงหอหลางบ้านก่อนลหอยลงลปาปบาไพอันอันันนีเลียงหอประธาน,นี่อันนี้นธนทีน่เลี้ยงฮอกพทนานที่ลางบ้านน,นเปิป่นบ่อย ไชหนดหน้าไปเลยแบบบ่ห้เห็ดยังกัหน้าเลยแบบถ้าต้องเลียงหอรลังบ้านสกออย่างลงไช้หุดวันก็ยังกับพาคนอยู่อยู่ทางผูกกับีไปเลยบางกอโกนไม เขาจะเอาไก่มาเอาไก่แบบเป็นจูปเป็นหน่วยสามตแล้วก็เล่าข้าวกวดหนึ่งเพื่อนทำพิธีแล้วก็กินข้าดืกินน้ำแล้วก็กลับเมือไปะลวย เาก็ครั้งแรกที่ได้มาโปรเลยผมเคยมาจากเถือ่อเป็นปีแรกเผื่อเห็ดกูปีปกติกะเท่าพอมากโปรเลยแต่วันนี้เพิ่นคาเห็ดเวียก,กับบะตาเหตุเทือนอ้ายแล้วโปรโลปเลยเราก็เลยมาแทนแแมม่นน กิรมาอยู่บ้างเงินยังรอถ่ายังมีไฟสีมาอีกนั่งรอกันพมาก่อนกะถะายกังกะกลังกะรวมเอาไก่เอามารวมน้ำลัง ยังกะเห็บปลงกตอนนี้นะเจ็บคอกินยังก็สมปากตอนนี้นะขนาดกินเขากินมาม่ารสจันกินมาม่าลุยตอนนี้นะสมปากกินยังก็บ่เสจะเป็นอะไรนางรอคิวกันบเดี๋ยวปลุ ถ้าคนมาอีกเราเราแสดงตลกกัรอคะบังตลกจะได้บางกบใหม่เปล่าเลย บอมดแต่บออมมสนกตอนนี้เพื่นกลังทำพิธีอยู่รูเอง เมื่อเราเรือมนมปตุ่มยงกินค่ะคัดเนือิดเลยเมื่อเราเรือนมันไม่ได้ตุ่มยงกินเี่ไหม แล้ลล้อยตอนนี้กำลังเจ้ากำลังเอาไก่ที่มาโฮมมาสูมาเห็ดกินพลอยกินข้าวแล้วแล้วก็จบพิธีแล้วก็พักกนเมื่อแนี้ตอนนี้กำลังขเจ้ากำลังเอาไก่มาสุ่เห็ดกินกินข้าวแล้วจากเมื่อปลโลงเอ้ย

ถือเขามากัได้กินถือของไฟองมันต้นเอาะไ่านะมาปงตีข่ามั้คนไหนทำผักกับมีคนลนนเด้วาะก็ได้ว่ากวนนะ hai chị quá lâu đi câu thôi cả làng lông mưa kín khẩu thằng này là vẫn lại được bay ม ah. <c oughs> ันคนมันลายต่างๆการคิดข้าวแล้วคือสิแล้วไปที่ระลองคือจะพักกันเมื่อบ้าน

Oh, oh, oh. dẹp nam <cười> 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 chúng phải chung ăn được chung chúng là có nghe ทำการกินไก่ไปเลยทอดต้มไก่มาเขาจะเ็ดเอาแต่ไก่กับลาออกมาไปเลยบางคนก็กินเลยบางคนกับสั่วเขาจะมาเบิ่งเด็กมาดุงเขาจะมาเบิ่งเด็กติดดวงไฟดวงมันตาลักแดงตาใบเสียบลงมันเป็นในสาย lệch đến chết hô cao chết hô cao các à, cần phải bận đi rồi ta lạc đây ta bay xếp đúng này anh khá trả chủ chết hô cao của đôi Lì, แต่ผู้ว่าสิออกไม่บอกกันแต่ตามดวง่นแหไะปลาโลไมเรวมาหายแล้วเจ็ดหกเกเกเจ็กเกด็เด็ดคนจุตอนนี้กำลังพดชงกันอยู่พรดง โอ้ขาเจ้าพากันไปเบิเ่งเดลกปุโประหุ่มมันสินถืกรึบ่ถือปุโรห้เล็กเด็ดพรเข้ามาดูเลยปุพรหอนี่ก็สิไดดาแล้วปะโรหงสิไดกับแล้วพอเบิดเสร็ชพิธีแล้วพอ,อกันขินหนาปะโรหงสวัสบบดี